มื้อนี้น้องอยู่จะสิพาทุกคนมา ทำอาหารอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าแม่อ่ำเพิ่นพยายามซ้อนเพิ่นได้จะปลาน้อยเฮาสิมาตัดเอาใบตอง ไปเอ็ดหน้าปลาน้อย นี่จะเป็นอีแม่นำพาอีแม่มา เอาตัดเอาตองไปเอ็ดนาบ จะเป็นสูตรอีแม่เด้อเฮาจะไปเอ็ด ตองนี่กระเบยใหญ่ๆเนาะ ดูนะคะ ดู ดู ดูตีน <laughs> แวะแย่งเยตัดเอา สูงเกินไป เอาหู้ละเขาได้ความเตี้ยนำเผือได้ความเตี้ยนำแม่ เดี๋ยวเราสิไปหน้าป่าอยู่เหือนเลย ตอนนี้เราก็สิเอาหน้าปลาน้อยนี่นี่ปลาน้อยที่เราว่า
เด็ดหัว
เราจะมาเด็ดหัวเนาะ
เพื่อจะบอกให้มันเนี้ย กินแล้วมันจะเนี้ยเนี้ยเนี้ยหัวมันน่ะ
เด็ดฮอนเนาะมึงเนาะ เราจะได้เด็ดหัวออก
<laughs> ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ ฟ้าแดดมันร้อนมากเลย
หนูร้อนค่ะ หนูร้อนค่ะ อุ้ยมีตัวกุ้งอีก
ตุกุ้งมองสิปลายตูนแหละ
แม่น
เป็ดนี่ก็คุ้นมากเลยทุกคน <laughs> เป็นจะจับใส่หม้อเลย
อืม ทิมหัวให้ตัวเป็ดกิน
ไก่โต้มัน
จักเขาก็บ่ฮู้ อายลาวอันนี้มาซื้อนำตอนนั้น
หอมนะอกนี่ ข้าวดังจ้วยๆเลย
เป็ดสามตัวที่เราเลี้ยงไว้ ว่าจะบ่เลี้ยงอะไรได้นี่นะ
ไปเอาหม้อมาต้ม <laughs> เอาเตาแก๊สเออเอาอันขี้กระทานมา ส่งไฟขึ้นปิ้ง
ปิ้ง นี่อันนี้ก็อีแม่เพิ่นก็สิมาปรุงเครื่องสิเอ็ดตำอันนี้ก็แม่นหยังแม่หัวผักบัว หัวผักบัว หัวบัวหัวหอมแดง แม่นบ่
หัวบัวแดง
เออหอมบัวแดง <laughs> เป็นขิงคือหัวสีไข่โอ้ยจังแม่นเว้าปีนขนาด
หัวหัวอันนี้เขาเอิ้นหัวเด้อหัวสีไข่
เออ
หัวสีไข่
หัวสีไข่
เอาขอโทษก็ได้นะบอกก็ที่บอกอยู่
เอาโทรศัพท์ไอ้นี่นี่เน่
โทรให้อันใต้มือบอม
อีใต้อีสือ
อยู่โทรให้ใต้มันอยู่
อยู่นี่ว่ะ
มันไปเฮือน
ฮาบ่มีเน็ต <laughs> หัวสีไข่ของเราจะเอ็ด ซอยต้นน้อยๆแบบนี้ อันจะเป็นเกลือ เป็นหัวได้แม่คือบ่ซื้อแม่
เป็นนัวหมดอยู่นี่
อยู่เฮิงเฮือนหัว
จักหน่อยเฮ้ยบอม
เดี๋ยวน้อยจึงใส่เป็นนัว ตามเข้ากัน ขแนบปลาน้อยแม่อ่ำแซ่บ
อยู่มันตามอยู่มันมาเบิ่งอยู่ไป
บัดนี้เราก็มาหาน้องบอมว่าน้องบอมซ้อมปลาแล้วหรือบ่
ซ้อมหัวมันออกแล้วเนาะ
นี่ซ้อมหัวออกแล้วเราจะเอาเกล็ดออกพร้อม
วิธีเอาเกล็ดออกง่ายๆนะคะทุกคนขั้นตอนก็ทำอย่างนี้
นี่น้ำอันนี้ก็จะมีน้ำเกล็ดปลาออกหน่อยหนึ่ง ยังพันแล้วอ่ะ
ยัง น้ำหนึ่งสองน้ำ
ล้างจนเธอเกล็ดเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเกล็ดเบิ้งตัวปลา
เกล็ดเรียมออกหมดแล้ว
เกล็ดก็เริ่มออกหมดแล้วทำอย่างนี้กินอร่อย
จะไม่หัดหักปากปาก
จะไม่มันมันจะกินแบบนุ่มๆหอม ฮะ
ล้างแล้วปั้นให้มันจะไม่
โอเค ล้างแล้วปั้นให้มันสะเด็ดน้ำพร้อม
ได้จ้า เดี๋ยวจะทำให้นะจ๊ะ
เรียกแล้วนะบอม ได้แล้วนะเอา
เดี๋ยวนะจ้าล่างก่อนจ้า ก็ มุน
ไก่สิว่ากูว่าแล้วพอแล้ว
เกล็ดมันก็กองอยู่ข้างลุ่ม
เก็ดมันก็กองอยู่ลุ่มหุ่น
นี่มันจะไม่มีเกล็ดเลยตัวใสๆเสือๆบัดเดียวเลย ฉลาดเหมือนกันนั่นเราเนี่ยนี่โมใส่ตัวเอง
ยังบ่แล้วว่ะ
เสร็จแล้ว
ถามอย่างเดียวได้มันยังบ่แล้วว่ะจิคือ
อีแม่บอกเอ็นเด้อ
ปั้นน้ำทิม
แบบนี้เนาะ
เออไว้นั่นแหละเอาล้างก็ได้
เค็มตัวเอง
ป้าจะดักแตกตุบตุบ
กินแล้วกินแล้ว กินแล้วแล้วเราว่าแฟด
แล้วแล้ว ยังบักยังยังอีกวันนั้นยังว่าแล้ว
เอา ฉันจะล่างเครื่องก่อน
แล้ว เสร็จนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอามาซื้อเครื่องปรุง อันนี้อีแม่ก็ตำหมักเผ็ดใส่ ใส่เครื่องปรุงแบบเมื่อกี้นี่เลยเนาะแล้วตำเอาหมักเผ็ดใส่อีกแล้วตำใส่ <laughs>
ว่าไอ้ตอนใหญ่พูด ไอ้ตอนใหญ่พูดน้อยพูด
ที่พุทธตัวเองซอย
ว้าที่เนี่ย ตอนใหญ่พูด เขาเอื้อนเขาเกลือ
อีอ่อนเอ็ดมื้อนั้นแสบก็เนาะ
เต็ม เอาผสม
อีแม่ก็ไปว่ะกินข้าวนำเอออ่อนอีพ่อก็ไป
ไปโผล่ไป
เอาอันเดียวแม่
สูบบ้วง
เออกระบ้วงกระยุกกระโจกเพิ่นเอ้ย ตัวป้าวะ
ตอนนี้
อันนี้ของแม่ก็ที่เฮ็ด
อันนี้กระเซ็ดเด้อ
จ้า
เสื้อน้ำหนัก
อันนี้ อันนี้จะเป็นนาบอันนี้ก็เป็นนาบนาบปลาเลียงฮะ เออเอ็ดอบเอาแม่ไอ้นี่ไว้เอ็ดอบเอาตัวน้อยให้มาเอ็ดนาบ อืมก็เป็นนาบ
ตำอัน ซอยนี้พี่ก็พด มันเขาเอิ้นเขาเกลือ เอาลายคนน้องหอม
ตอนนี้เราก็จะเอามาใส่
หอมหลายจังแซ่
ไปเอามาปลูกเนื้อเมียนปลูกเนื้อบอนปลูกเนื้อ
บ่มี
หอมบัวตายแล้วเอาหอมนี่มาซื้อพ่อได้เยอะ
ใส่เลย เออหน้าตาของมัน จะมีอยู่ เกลือแป้งนัว มะเผ็ดหัวบักบัวหัวสีไข่ ห้าชนิด ขิงคือเออซี่หัวสีไข่กับขิงคือก็คือกัน <laughs> เอาเป็นนัว เจาะพร้อมไหม
ซื้อบัตรซื้ออ่ะมัน
เออ
คงซื้อสิบแปดพันกว่า
สิบห้า
แม่ซื้อแต่ทุ่งใหญ่ๆอันนี้มา
ก็หูเนื้อเออ
ก็เป็นแป้งนัวเมื่อกี้เราลืมใส่แป้งนัวไอแม่จะมาใส่แป้งนัว
เราซื้อตื้อมา
จะว่าอะไรเด้อ
เอาตามเจอแล้วนะไอ้นี่ไม่ยาก
บ่จาง กินน้อยบ่อม
บอมมาซีมดูบอม
กินน้อยบ่อมอยู่
สี่เคียว
กินมันลุกไปเด้อ
หน้าตาของ
นี่ไม่อยู่
มุกคะแนบปลาน้อยของอีแม่ เครื่องปรุงของคะแนบปลาน้อยเด้ออันนี้
อยู่ซีมืออยู่
อยู่อยู่อยู่
ชิมดูบอมบ่มีเบื้องสีบนี่บอม
มีเรื่อง
เอาป่าอันเดอซื้อแม่ ได้แล้วแม่
มันจะเป็นการ
ซื้อจาง
อันนี้เราจะไปเอาไปเอ็ด เอ็ดอบ
ได้ป่ะ
แต่เราบ่เอ็ดมื้อนี้เราอันนี้เราจะเอ็ดคะแนบปลาน้อย
เอ๊ะเดี๋ยวสวยอีก เอ๊ะเดี๋ยวอีก
นี่ที่พันบอมเอาตองมาลุ่น
มามา
เอาตองล้นบัดนี้
กินนู่นเลย
เสร็จเนาะ ในการปรุงเครื่องเอ็ดขนาบปลาน้อย มีแต่เอาตองมาลุน นี่อันนี้ก็อีแม่เพิ่นก็สิเริ่มก่อ
แล้วแล้วนะ
มาจัดจูจัดกินดูค่ะตัว
แล้วแล้ว
แม่แม่จะเอ็ดจักนาบแม่ เอ็ดสองนาบ
อ่ะเลือกแล้วกันเนี่ย
เออเอ้ยว่าจะเอ็นนาบอันนี้ได้หักเล็กน้อยเพื่อ จะมาเอามาเพื่อน
สวยไปเนาะ
เราจะใส่ หัวสีไข่ใส่อีกเอาเป็นอันแบบนี้ใส่เลย
แต่
ตำใส่
ไม่ได้เบิ่งว่าเอามึงว่าไก่แตกลกเมื่อคืนเลยอ่ะเขาไปลักนะน่ะ
โอ้ย
ต้องมีคนไปลักนะน่ะ เครื่องพวกเครื่องเลยวะ
มันนับบ่
อืมอีแม่ก็ได้คนแบบนี้
โทรศัพท์อีแม่ว่ะ
นี่วิธีเขาแนบ อันนี้เขาจะเอิ้นแนบแนบปลาน้อย เขาจะเอ็ดแบบนี้แนบเออหน้าปลาน้อยเอ็ดแบบนี้
นาบ
ถ้าเอ็ดมกจะเป็นแบบพี่อีแม่เอ็ดฮันเดอร์อีแม่เอ็ดมก กระหอกเอ้ย จอนฟอนเอ้ย อีแม่จะเอ็ดจากอันสองอันเนาะ อันนี้ก็สำเร็จเนาะนี่ เป็นหนึ่งอันนี่ ไอ้เขาเอิ้นว่าแนบ
แล้วแล้วนะไปหาแล้วนะ ไหม
<laughs>
ยากต้อง ยากต้อง
เอาเบอร์โทรอาจารย์บ่มีวะ สองแปดสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่
อันนี้ก็เป็น แนบที่สอง เว้ย เพื่อหรือว่า
เจ้าไอ้อยากโทรหาอาจารย์โทรบ่ได้
มันเครียดอ่ะเด้อ
นี่คือ
ไหม บ่มันไปสิเด้อเอาไหม
ก็ถูกมา คลิปใหญ่ยากแน่มัน
เอาแต่
เอาอีแม่
นาบเลยว่ะแม่บ่นึงว่ะ เน่หาเอ็ดตอนนั้นอีบอมหายเฮาเอ้ยสิกินวะ
นึ่งก็ได้บ่นึ่งก็ได้
บางคนจะนึ่งเนาะอีแม่เพิ่นบ่นึ่งอีแม่เพิ่นจะเอาตองใส่หลายๆ
เออนึ่งเสืออันนั้นก็ได้ขนาดนึ่งเสือหัวอันนั้นไหม
เน่
อ้าว
หลายเรื่องล่ะ
นี่
นี่มันก็เสร็จแล้วสองอัน อืม ก็ได้มาสองอันแล้วอีแม่สิไปนึ่ง
สุกแล้ว
สุกหมดแล้วน่ะ เฮานึ่งแล้วเฮาจะมาข้างไฟอีกเทื่อหนึ่ง หวดนี้กะรีวิวหวดก่อนดู แม่ปิ้นค้างมาอีกหนึ่ง <laughs> จริงเหรอ
หวดไฟไหม้ น้องยูทำหวดไฟไหม้
โอ้น้ำเอโหด
เสร็จแล้วค่ะจนไฟไหม้ไหมหัน มันบจุโอ้ย
น้องบอมใส่น้ำเอโพด
เมิดเมิดไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้หม้อแทบ
นี่สำเร็จในการเอ็ดคะแนบปลาน้อยของอีเม ต่อไปแล้วเราจะมาคั้นมาแนบใส่เตาไฟ ให้มันมีกลิ่นหอม
เห็นบอกอัน
ตอนนี้เราก็นึ่งแล้วแล้วเลยทุกคน ตอนเมื่อกี้นี่ลืมเอาโทรศัพท์มา นี่เราก็เลย มา ค้างใส่เตาไฟแบบนี้เลย ให้มัน แห้งให้ใบตองนี่แห้ง เราก็เลยจะเอาไปกินเลย มันจะอร่อยมากเลยตอนนั้นอหอมมากเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าเราค้างให้มันแห้งๆแบบนี้มันจะหอมขนาดเลยทุกคน ถ้าบ่ฮู้บ่ฮู้เฮ็ด เอาไปเฮ็ดเด้อ บอมบอกเลยว่าอร่อยมากเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตอนที่มันสุกเลยเนาะมันจะอร่อยแค่